ลองไม้ค่ำดูครับ ของอีกซะ โอ้โหกัดอีกแล้วครับ ไม้เดียวกันเลย อยู่ครับอยู่ อยู่ ไม่มีพลาดครับไม้นี่ โอ้ มุดครับมุดมุดมุด โอ้โหทีเด็ดเลย เข้า สายขาดนะครับสายเล็ก ตายละ ขอซอกปูนนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเอานะ อย่าขาดเด้อ สาย โอ้ มุดครับมุด โอ้ทุลักทุเลจริง นะครับ สายเล็กนะครับ ขอซอกปูนครับ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ อยู่ อยู่นะครับ ยังสู้อยู่ โอ้ครับเจอแล้วครับ ใหญ่ครับตัวนี้ นะครับ gripper gripper หา gripper ครับ แรงดีจริง โอ้ยครับ ขึ้นบกกันครับ โอ้ โอ้ โล2โล3น่าจะได้นะครับ ดูสองนะครับ โอ้ ดูแขน นี่ครับ เต็มปากครับ นี่ อย่าเล็กส่งนานๆหน่อยครับ ตัวนี้ต้องเก็บนะครับ ผมไม่รอดแล้ว